ระบายสีเทมเทมเทมโอ้
สี
ทวน
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโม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 
แตงโมแล้ว
โตใหญ่ๆดินสอที่ยาวที่สุดในโลกไม่ใช่ปากกา
พอ ป๋าต่อได้สูงกว่าร้อยแก้ว
หัวปลาหัวปลาลงแน่
ยังยังยังต่อขึ้นไป เข้าใจป่ะร้อยแก้วการ
ป๊าป๊าติ๊กอะผิดกติกาหรือเปล่าเพราะถือว่ามีสี่สีนะเธอมีสีขาวด้วย ร้อยแก้วเราไปของร้อยแก้วไป
เฮ้ย ขอให้สีมันลงไป
เฮ้ยเรือดำน้ำ
เฮ้ยเรือดำน้ำเหรอเราต้องมีนะประเทศเราอะ
เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีรถถัง
ร้อยแก้วทางบ้านเลยนะลูกเอ้ย สวัสดีครับเลี้ยงลูกสุดเหวี่ยงครับ
และแก้วออแอเรียครับ
อ่ะโอเคนี่ไปดูข้างนอกก่อนหันไปมองข้างนอกหน่อย
ฝนกำลังตกหนัก
ฝนตกครับเลยไปไหนไม่ได้แล้ววันนี้เรามีกิจกรรมของร้อยแก้วกับป๊าป๊าก็คือเราจะมาแข่งกัน
ระบาย สี
สีครับแล้วซึ่งการแข่งขันของเราวันนี้เราก็ได้สั่งอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่ามาก็คือ
เซต
นี่เซตเซตระบายสีใช่ไหมครับชื่ออะไรครับดูร้านอ่านร้านเพลเพลินนะครับร้านชื่อเพลเพลินอ่าเรามาดูของข้างในกันว่ามีอะไร
ระบาย ชื่อว่า เพเพ อันนี้อ่ะเล็กแก้วชอบกล่องนะกล่องน่ารักมาก
นี่คืออะไรรู้ป่ะเนี่ย
มันคือสี
สีใช่ไหม
เผลอๆเล็กแก้วอาจจะไม่ระบายแค่ในนั้นนะเล็กแก้วมาระบายกล่องด้วยก็ได้นี่รูปร่างจะหน้าตาแบบ
โอเค Play Plearn Kid นี้เนี่ยมันคืออะไรรู้ไหมมันคืออุปกรณ์กระดาษที่เราเอามาสร้างคุณภาพให้กับครอบครัวเราได้เราจะทะเลาะกันหรือจะสร้างคุณภาพไม่รู้
ใช่ค่ะ ดูข้างในสิคะ สวยมาก แต่เล็กแก้วนะเทออกไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 ครบหรือเปล่า
อุ้ยแค่สีก็น่า
เดี๋ยวก่อน
มีกี่สีคะเนี่ย
รักเลย
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสีค่ะ
เห็นไหมสิบสีค่ะอ่ะไปป้าแถมให้อีกสีหนึ่ง
อ้าว
อ้าวมันต้องมีสิบสองสีถ้างั้น
สิบเอ็ดสีค่ะ
ก็ใช่อ่ะเป็นกันหรือเปล่าเนี่ยสีเนี่ยเขาให้มาถ้ากล่องสีเนี่ยเขาจะให้สิบสองสี
อุ้ยแม่ร้านน่ารักมากเลยนี่อันนี้สีแดงก็จะเป็นแบบนี้เลย
ไหนลองเปิดเอามาดูซิว่า ไม่ใช่ลิปสติก
อุ้ยน่ารักมีหลายสีอันเล็กกระทัดรัดปานกลางพอดีมือไรแก้วเลย
อ่ะไป
ไหนดูสิคะแทมเทมเทมโอ้
หูอะไรหูอะไร
เป็นแบบนี้เลยอุ้ยน่ารัก
อะไรรู้เปล่านั่นน่ะ
มันเป็นแบบให้เราระบายสี มาดูสิคะว่ามันมีรูปอะไรบ้างนี่อย่างนี้เลย
อันนี้น่ารักรูปเพชรเป็นรูปเพชร
อ๋อมันมีบางอันซ้ำด้วยนะครับระบบซูมเข้ามา
ระบบซูมทำงาน
อันนี้เนี่ยเซตนี้เนี่ยเขาใช้คำว่า Maker Color Pad ก็คือใช้นี่ปากกาเมจิกระบายสีไปส่วนเซตนี้ที่ร้อยแก้วรีวิวไปแล้วเจอเซตนี้เข้าไปครับเขาเรียกว่า Finger Paint ก็คือหมายความว่าใช้นิ้วใช้นิ้วทำอะไรรู้ไหมใช้นิ้วจับปากกา
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่อ่ะเราควรจะเป็นสีน้ำใช่เราควรจะไปหาสีที่เป็นสีน้ำตามนี้
หรือเราจะแอบโกแล้วเราก็ระบายสีตรงตรงนี้
ไม่สวยเพราะว่าเขาต้องการให้มันเกิดการแตะนิ้วแล้วก็กระจายออกไปก็คือถ้าเราเอาสีเป็นสีน้ำนะครับเราก็แตะนิ้วเข้าไปแล้วก็มาจิ้มตามจุดนี้มันก็จะได้รูปสิงโตออกมา
ใช่
แต่ว่าเราไม่มีสีน้ำ
อ่ะแกะดูข้างในดีกว่ามีลายอะไรบ้างไม่มีรูปเลยอ่ะ
นี่ เอ้าไม่มีรูปอะไรเลย
อุ้ยป้ามันไม่ดีอะมันไม่มีรูปอะป้า
เออ
อยู่ทางนี้
เอาเหรอเอาไปดูดิมีอะไรบ้าง
มีแต่สัตว์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกให้ฟังจะบอกให้ฟังทั้งสองอย่างนี้
อ๋อกระดาษมันไม่เหมือนกัน
ใช่กระดาษไม่เหมือนกันยังไงบอกสิ
อันนี้มันจะเป็นกระดาษแข็ง
อันเนี้ยมันจะด้านๆหน่อยครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามีลายอะไรบ้าง อันนี้มันเป็นสิงโตนะคะนี่สิงโต
สิงโตนำโชค
อันนี้เหมือนจะเป็นแรคคูนป่ะคะ
หมาป่า
อันนี้เป็น camel camel ก็คืออะไรอูดอูดค่ะ
คาเมลคืออูฐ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 เนี่ยมันหมู
อันนี้ zebra ไม่ต้องมาดูทุกอันเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป
โอ้โหอันนี้อันนี้บอกกับร้อยแก้วคอคอข้ามตรงนี้ก่อนได้ไหมแบบคัดตัวอักษรให้เอาสีระบายเพราะอะไรรู้ป่ะพักหลังนี่ลายมือเธอนี่ไก่เขี่ยมากเลยนะหัดเขียนใหม่เลยไปหัดระบายสีเขียนใหม่เลย
เออเหมาะกันละ หมดแล้วยังมีอะไรอีกไหม
ป้าก็
ไม่แต่ที่เราสั่งมาไฮไลท์ไม่ได้อยู่ตรงนี้
ชอบ ไฮไลท์ไม่ได้อยู่นี่ไปเอาปากกาไฮไลท์มา
ไม่ใช่ไฮไลท์อยู่ในนี้
นี่ มันคือกระดาษใหญ่ เดี๋ยวเราแกะออกมาให้ดูเลยดีกว่า
เอ๊ะอันนี้คืออะไรอะคะ
มันเป็นกระดาษสีแผ่นใหญ่ค่ะ
กระดาษระบายสียักษ์ครับ
โอ้แผ่นใหญ่มากเบาๆนะเดี๋ยวค่ะ
Happy birthday นี่ประเด็นคือมันเป็น Happy Birthday ใช่ไหมคะ ซึ่งร้อยแก้วจะค่อยมาระบายในวันเกิดร้อยแก้ว เพราะว่าวันเกิดร้อยแก้วสิบสิงหานี่เองระบาย
อันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
โอ้ป้ามันไม่มีอะไรจริงๆแล้วสงสัยเขาจะให้เราวาดข้างหลังเอง
เออ ใช่ใช่ให้เราวาดข้างหลังเอง
ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสาหร่าย ปูปลาดาว ไข่มุก นางเงือก
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโมแตงโม แตงโม แตงโมลูกโตใหญ่ๆ
แตงโมแล้ว พออันต่อไปอันนี้ไม่ดีแล้วกลับหัวครับปิ้นไม่ดี
แสดงว่ามันบ้อนกับหัวค่ะ
มันต้องด้านนี้อ้าวมาดูมีอะไรบ้างอันนี้บอลลูน
บอล
อันนี้
เดี๋ยวทำไมบอลลูนมันมีสมองอะคะ
คาโซ ก็พอมันขึ้นมาข้างบนไงเขาก็ต้องหย่อนลงไปปักให้มันไม่ลอยไปไหนไกลอ่ะ
แล้วมันแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะมันเป็นจินตนาการลูกนี่ดู castle ดีกว่าอันนี้
โอ้
คืออันเนี้ยมันเป็นมันเป็นมันไม่ง่ายเพราะอะไรรู้ป่ะคือการที่เราระบายเสร็จเนี่ยมันไม่ได้จบภายในวันเพราะอะไรรู้ไหมสีหมดก่อนเนี่ยเราต้องกลับไปซื้อสีมาเพิ่ม
โหนานอะ แล้วแก้วว่าถ้าถ้าระบายสีไม้มันน่าจะเหลือแท่งประมาณนี้ทั้งหมด
ใช่ไหมเอาเอางี้ดีกว่าเราก็อธิบายรีวิวของกันมาอยู่พอสมควรแล้วกิจกรรมในวันนี้ของเราก็คือเราจะใช้ปากกาเมจิกตรงนี้ครับแล้วแกจะระบายอะไร
จะระบายทะเล
อ่านั้นอันนี้เอาไปเก็บป้าไม่ช่วยได้ไหมป้าว่าป้าระบายเสร็จป้าไม่ได้ทำอะไรแน่เลยค่ะเอา
โอ้ยป้าเราต้องเริ่มเราต้องเริ่ม ป้าไม่ต้องไปทำงานแล้วค่ะป้าระบายสีอยู่แค่นี้ก็เฮ้ยแม่มันต่อกันได้
ไม่ได้มันก็แค่เสียบหัวไว้เฉยๆ
เสียบเลย
เนี่ยมันเสียบไปแค่นี้เองมันไม่ได้ไปต่ออะไรมากมายขนาดนั้นหรอก
ดินสอที่ยาวที่สุดในโลกไม่ใช่ปากกา
ป้าต่อได้สูงกว่าร้อยแก้ว
หัวป้าหัวป้าล้มแม่
ยังยังยังต่อขึ้นไปต่อขึ้นไป
ไม่ได้ไม่ได้ เอามาระบายกันเลยดีกว่า
ป้าเนี่ยรู้ป่ะสุดยอดเลยนะว่าสมัยก่อนวิชาศิลปะ
สุดยอดการระบายสีไม่สวย
เราก็อย่ามาดูถูกกันของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
คือเราพูดเลยนะว่าศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด
ก็มีแต่เลอะกับไม่เลอะเลยแล้วแกต้องใช้สีให้เป็นว่าถ้าเราไปฝนในที่ที่ไหนแบบเยอะเกินไปอ่ะมันเป็นสีเมจิกอ่ะมันมีความเป็นน้ำอยู่ข้างในมันกระดาษมันจะเปื่อยแต่มันก็กระดาษแข็งพอสมควรอยู่นะมันระบายเสร็จมาเต็มผืนเนี่ยเดี๋ยวเราไปเข้ากรอบให้เอาปะ
ได้แผ่นใหญ่ระบายจุใจมากเลยค่ะไม่ต้องแย่งกันระบายกับป๊าป๊าค่ะเนี่ยค่ะระบายกันสองคนจะเสร็จหรือเปล่าคะ
แล้วแก้วยามายุ่งไปไม่ใช่เรื่องเลยนี่มันของฉันจะไปว่าตัวนู้นขอให้สีมันกดลงไป
เฮ้ยเรือดำน้ำ
เฮ้ยเรือดำน้ำเหรอเราต้องมีนะประเทศเราอะเด็กๆรู้จักไหมครับเรือดำน้ำอะ
เดี๋ยวอีกไม่นานก็จะมีรถถัง
ไอ้แก้ว ทางบ้านเลยนะลูกเอ้ยเราเอาข้าวผัดปูนะข้าวผัดนี่เอาไปทำไมรู้ป่ะเวลาเขาเข้าไปอยู่ในที่ที่หนึ่งอ่ะเขาต้องกินข้าวผัดกับโอเลี้ยงนะลูก
คัด
แล้วแก้วเราพอก่อนไหม
ทำไมอะคะ
เดี๋ยวจะได้ทำอย่างอื่นต่อก่อนอ่ะแล้วแก้วโชว์ผลงานเพื่อนก่อนว่าเราทำไปได้แค่ไหนบ้าง
โอ้โห
นี่คือผลงานที่เราไปแล้วส่วนหนึ่งคือที่เขาให้มานะคะเขาไม่ได้ให้ระบายวันเดียวแล้วก็เสร็จนะคะเขาให้ค่อยๆทยอยทยอยทยอยทำนะคะ
คือมีอารมณ์ศิลปินก็มาทำว่างั้นก็วันนี้อาจจะระบายรูปเจ้าตัวปลาหมึกพรุ่งนี้อยากจะอารมณ์ดีๆวาดม้าน้ำก็ค่อยมาระบายม้าน้ำไปทำไปเรื่อยๆครับสามปีครับแล้วก็จะเสร็จ
ไม่ถึงสามปีหรอกค่ะป๊าป๊าสามวันก็เสร็จ
ก็น่าจะเสร็จครับช่วงโควิดนี้ไปไหนไม่ได้วันๆจะได้ไม่ต้องคอยแต่มานั่งเล่นเกมไม่ต้องคอยจะ
แต่ต้อง
ดูแต่ทีวี
แม่บาตีโน
ใช้จินตนากงจินตนาการบ้างอ้าวไปเดี๋ยวงี้นะครับเดี๋ยวให้ร้อยแก้วมาค่อยๆทำต่อแล้วจะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่าแผนนี้ของร้อยแก้วจะเสร็จเมื่อไหร่ลบซูมเอาไปเก็บอ่ะ
ระบบชุดทำงาน
challenge ที่สองนี้นะครับคือการระบายสีการ์ดนี้โดยการที่เราจะกลับด้านแล้วเราก็จะสลับสุ่มขึ้นมาแล้วก็หยิบขึ้นมาว่าใครได้รูปไหนหลังจากที่ได้รูปนั้นขึ้นมาแล้วปุ๊บเราก็จะมาสุ่มสีในกล่องนี้อีกว่าให้หยิบคนละสามสีโดยหลับตาแล้วได้สีไหนขึ้นมาก็ระบายอันนั้นกติกาต่อไปก็คือเราจะให้น้องๆเป็นคนตัดสินว่าป๊าป๊ากับร้อยแก้วใครทำได้สวยกันซึ่งการตัดสินก็คือระบายไม่ออกนอกเส้นไม่เปื้อนเปื้อนสีที่ได้สามสีไม่ว่าคุณจะได้สีอะไรก็ตามคุณต้องจินตนาการและทำลงไปให้ดีๆ
ใช่
อยากได้อยากระบายอะไรคะ
อยากระบายอันนี้ก็ได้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 
แล้วถ้าไม่ได้อันนี้ร้อยแก้วก็จะได้อันอื่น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 มันก็จะเป็นยังไงก็ได้นะครับคือ challenge ของเราเอายัง
ใช่พร้อม
เอาแล้วนะแค่นี้ก็แทบจะจำไม่ได้แล้วของตัวเองอยู่ตรงไหน
เออจริงด้วย
เดี๋ยวนะครับ อ่าใจ
อ่ะแล้วก็ปิดตาแล้วก็สุ่มเอาไปเลือก
อ่าปิดตาปิดตา
ได้
อ่าอ่าโอเคโอเค
จะอันนี้แหละ
โอเคถูกใจไหม ถูกใจเหรอ
ถูกใจเลยกินชอบปู
อ่าตาปลาบ้างนะ อ่าเอายัง
พอได้ได้ได้แล้วได้แล้ว
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้เหรออันนี้นะ
ใช่ ค่ะ
ไม่เอาอันนี้ดีกว่า
โอ้
โอ้ย
ปลาได้ปูใหญ่แล้วก็ได้ปูเล็ก
โหป้าป้าได้กินเยอะกว่าหนูอ่ะ
นี่ไงปูใหญ่ปูเล็ก
โอ้ยแล้วก็ต้องระบายตั้งสามตัว
ไม่ป้าระบายไอ้นี่ด้วยรองเท้าแก้ว
อ่ะเราได้แล้วนะจำไว้แล้วป๊าป๊าปูใหญ่แล้วแก้วปูเล็กเอานะต่อไปก็ สุ่มจับสี
ถ้าป้าไปสุด
ไม่ไม่ไม่แม่ถือให้แม่ถือให้
โอ้
ไม่ได้ป๊าถือเองแล้วเราเอากล้องมามองข้างบนนี่อ่ะอ่ะแล้วแกหยิบเลย
อ่ะหยิบมาเลย
แล้วแกหยิบเลยลูกหยิบเลยหยิบเลยลูก
สูงไปเอาลงมาหน่อย
หยิบเลยหยิบเลยหยิบแรกขึ้นมาโอ้โหสวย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 โอ้โหไม่อยากได้สีอะไรไม่อยากได้สีอะไรบอกดิ
ไม่อยากได้สีดำกับน้ำตาล
ไม่อยากได้ทำกับน้ำตาลนะโอเคสวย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 
แกรู้ชะตากรรมตัวเองยังไงไม่รู้
อ่า
โหยแล้วแก้วตอนร้อยแก้วได้สีน้ำตาลแม่ใจแป้วเลยแต่อย่างน้อยเราก็ได้สีชมพูมา
สีชมพูเอาไว้ระบายยูนิคอร์น
อ่าตาปลาบ้างนะ
ร้อยแก้วอย่าโกงป๊าป๊า
หยิบทีเดียวสามสีเลย
ร้อยแก้วปล่อยสีให้หมดร้อยแก้วอ่ะป๊าหยิบ
หยิบทีเดียวสามสีเลย
อ่ะหยิบเลย
อันนี้แหละหนึ่งสอง
เธอมีเธอมีสีอันตรายคนละสีเลยร้อยแก้วมีสีน้ำตาล ป๊าป๊ามีสีเทา
ร้อยแก้วแก้เกมได้
สรุปของป้าคือปูยักษ์ และสีที่ได้คือสีแดงสีม่วงสีเทา
และสรุปสีของร้อยแก้วก็จะมีสีชมพูสีน้ำตาล แล้วก็สีส้ม และรูปที่ร้อยแก้วได้ก็คือปูเล็กยูนิคอร์นเต่าแล้วก็กุญแจค่ะ
โอเคเราแข่งกันเลยดีกว่าครับ
ได้กุญแจ ร้อยแก้วว่าร้อยแก้วน่าจะชนะ เพราะว่าร้อยแก้วได้สีที่ดีมาแค่สองสี
จริงๆแล้วร้อยแก้วอยากได้สีอะไรลูกสามสีถ้าเลือกได้
โอ้
อยากได้ส้มแดงดำค่ะ
ส้มแดงดำอ่ะป๊าป๊าอยากได้สีอะไรคะ
เนี่ยแหละสีเทาสวยเดี๋ยวนี้รถเขาชอบกันทำสีเทาออกมา
ไม่ต้องรีบนะ
แข่งกันนี่คือต้องระบายสีให้เสมอ แล้วก็ไม่ออกนอกกรอบแล้วก็ออกมาได้สวยอะไรอย่างเงี้ยนะ
มันไม่เกี่ยวของใครหรอกค่ะ มันเกี่ยวว่าแฟนคลับจะเลือกอันไหน
อ้าว
<laughs> ค่ะเออใครแฟนคลับเยอะกว่าต้องชนะแน่ๆเลย
เสร็จแล้วครับเล็กน้อยครับแต่สวย
ขี้เกียจหรือเปล่า
ไม่มันนี่คือจินตนาการถ้าเราเลอะเลอะเลอะมากมันจะกลายเป็นเลอะเทอะนะครับ
เธอว่าใคร
อะอะ คือคือถ้าเกิดว่าคนที่มีศิลปะในตัวเองเยอะๆเนี่ยในการทำอะไรมันจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง เข้าใจป่ะร้อยแก้ว
ใช้สมาธิอยู่
คนคนเนี้ยเดี๋ยวเราจะต้องให้เด็กๆเขาช่วยบอกหน่อยนะครับความมีรสนิยมเนี่ยมันยังไงมันก็สู้กันไม่ได้
ดูของร้อยแก้วนะลายเขาเต็มตัวของเธอดูดิ
เล็กน้อย
แขนปูเนี่ยก็ไม่ก็ไม่ระบาย
ปูสีขาวก้ามสีแดง
เด็กๆเด็กๆคิดว่าเพื่อนๆร้อยแก้วคิดว่าป๊าป๊าติ๊กอะผิดกติกาหรือเปล่าเพราะถือว่ามีสี่สีนะเธอมีสีขาวด้วย
การ เขาก็มีมีท้องท้อง
ไม่มีเขายังระบายไม่เสร็จป๊าป๊าถือว่าผิดกติกาหรือเปล่าคะ
ท้อง
ผิดค่ะ
เพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อย
ผิดเหรอ
ให้เพื่อนๆคนตัดสินไงให้
ศิลปะไม่มีคำว่าผิด
โอเค
อะไรเนี่ย
หลับต่อเลย
รอจนหลับแล้วเนี่ย ร้อยแก้วเราไปของร้อยแก้วไป
ไม่ ประกาศประกาศขณะนี้เราได้ไล่รอร้อยแก้วว่าใกล้จะเสร็จแล้วก็เลยจะขอพูดถึงอุปกรณ์ที่เราใช้เล่นในวันนี้หน่อยนะครับก็คือแผ่นระบายสีจาก Play Plearn Kid นะครับ Play Plearn Kid นี้มีทั้งโปสเตอร์ระบายสียักษ์นะครับขนาดคือเจ็ดสิบคูณหนึ่งร้อยซึ่งใหญ่มากเหมือนที่เราทำเมื่อกี้มีสีเมจิกซึ่งล้างออกง่ายชุดกระดาษระบายสีเมจิกสีน้ำล้างออกง่ายแล้วก็มีหลากหลายมากมายนะครับที่เราจะเข้าไปดูได้พูดคงไม่หมดให้เข้าไปดูติดตามได้ที่ Facebook นะครับ Play Plearn Kid นะครับหรือเข้าไปที่ไลน์ก็ชื่อเดียวกันว่า Play Plearn Kid มีแอดนำหน้าด้วยหรือสามารถไปซื้อได้ที่ลา โอเคครับเดี๋ยวให้แม่อ้อขึ้นนะครับว่าซื้อที่ไหนของเล่นดีๆสำหรับเด็กครับเสร็จแล้วเหรออ้าวเสร็จแล้วโฆษณาหมดแล้วฮะขายของเสร็จแล้วเฮ้ยทำไมมันอย่างเงี้ยร้อยแก้วร้อยแก้วมีหกสีนี่หว่าร้อยแก้วโกง
อะไร มั่วไปหมดเลย
ผลงานนี้นะครับเราจะให้กันที่คอมเมนต์ป๊าป๊ากับร้อยแก้วใครสวยกว่านะครับถ้าป๊าป๊าก็พิมพ์ป๊าป๊าแต่ถ้าเป็นร้อยแก้วก็ให้พิมพ์ว่าร้อยแก้วนะครับแล้วเรามาเทียบกันว่าใครชนะถ้าเกิดว่าใครชนะได้อะไรถ้าแพ้ดีกว่าถ้าแพ้ทำอะไรดีอ่าถ้าแพ้ไปจับยุงตัวเมียมาให้ได้สิบตัวครับโอเคนะ
พันว่าคะนี่คือผลงานของร้อยแก้วนะ สวยหรือเปล่า ถ้าสวยช่วยกันโหวตให้ร้อยแก้วด้วยนะ อย่างนี้เลยร้อยแก้วตั้งใจวาดสุดฝีมือเอาทักษะศิลปะที่ขุดขึ้นมาใหม่ๆเลยนะคะนะช่วยกันโหวตด้วยนะโหวตร้อยแก้วมาร้อยแก้วก็อยากหงายยุงตัวเมีย
โอเคยังโอเคครับอย่านะครับอย่ามองว่าร้อยแก้วแล้วเป็นเจ้าของช่องแล้วก็มาช่วยกันนะครับเราต้องพิจารณาจากหัวใจนะครับน้องๆเด็กๆครับพิจารณาจากหัวใจนะครับถ้าเกิดว่าหัวใจคุณมีนะครับมีความยุติธรรมนะครับถ้าคุณมีความยุติธรรมนะครับแล้วก็คิดว่ามันถูกต้องนะครับนี่ครับอ่าอ่านนะครับอ่านนะครับเอ้ยเดี๋ยวไปโกงอะไรทันเดียวตาฉันนี่ครับอ่านนะครับอ่านนะครับแล้วดูนะครับว่ารูปภาพใครนะครับสวยกว่านะครับรูปภาพใครสวยกว่านะครับ
ซื้อเสียงมาป้าแอดแอด ซื้อเสียงเหรอ
แพ้เลยหายตัวเมีย
อะไรอะไรป้ากำลังโชว์ผลงานอยู่เธออะไรโหวตหน่อยดูนะครับอันนี้คือแผนการหาเสียงว่าอะไรกันโหวตหน่อยนี่ดูของป้าดิป้าอะไร <laughs>
ว่าว่าเงินกินข้าวตัวเองยังไม่มีเลย
อะไรนะ
เงินกินข้าว
เงินสินค้าไม่มีโอเคยังไงก็อันนี้เราเป็นการเขียนเล่นๆนะครับแต่ว่าผลงานเราวัดกันจริงจังนะครับยังไงก็ฝากโหวตแล้วก็ฝากกดไลค์
กดแชร์กด subscribe นะคะอย่าลืมกดไลค์ครั้งนะคะบ๊ายบาย
ครั้งให้ด้วยนะครับ
อันนี้นะ